สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุล วันนี้วันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ 67 ทนายอยู่ที่ป่าตองนะครับไม่ได้ไปศาล พอดีทนายลูกน้องเขาไปคนเดียว คดีมันเยอะตอนนี้ทนายก็ต้องอยู่ที่ออฟฟิศเขียนหนังสือ แต่ว่า สบายๆการแต่งกายนี่สบายๆเพราะที่ภูเก็ตเนี่ยปกติแล้วถ้าไม่ได้ไปศาลก็จะแต่งกายแบบสบายเพราะมันเป็นเมืองท่องเที่ยว เดี๋ยวมันจะมีที่ทนายต้องพูดให้รู้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพวกหนึ่งเนี่ย มาแฝะหาว่าไม่มีงานทำ ปวดหัวครับปวดหัวกับคนที่คอยแฝะคนอื่น คือวันนี้ทนายได้รับการร้องขอ นะครับ ให้ทำสองคลิป สองเรื่องนะครับสองเรื่อง คือเรื่องแรกก็คือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความขัดแย้งกันรุนแรงว่าจะแก้ไขยังไง นะครับและอันที่สองเนี่ย ตอนนี้มีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งเนี่ย พยายามจะมาใส่ร้ายลุงนะครับกับป้า ว่ารู้เห็นเป็นใจ ในเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านสี่กอ แล้วก็มาทำคอนเทนต์เพื่อจะมาสร้างรายได้ด้วยกัน ก็คือเป็นการ เล่นละครตบตาชาวบ้านเขาทำนองนั้นนะครับในเรื่องของ น้องชมพู่ พอดีทนายอยากจะมาทำเรื่องของความขัดแย้งกันก่อนเพราะว่าเรื่องประเด็นที่ มีคนปล่อยข่าวลุงเนี่ย ทนายก็ยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจน นะครับก็เลยยังกึ่งจากต้นชนปลายไม่ถูก แต่ในเรื่องที่เกิดการขัดแย้งกันเนี่ย มีคนเข้ามาเล่าให้ทนายฟังว่าป้าเนี่ยพูดอะไรบ้าง แล้วก็ขอร้องให้ทนายเนี่ยไปดูคลิปของป้า ซึ่งทนายเนี่ยปกติแล้วไม่ได้เป็น FC ของไม่ว่าจะลุงพลป้าแตนนะครับไม่ได้เป็น FC แต่ทนายยังพูดมาตลอดก็คือยืนอยู่ในความถูกต้องในสิ่งที่ทนายคิดนะครับ ดังนั้นทนายก็เลย แวะไปดูนิดนึงนะฮะก็ไปดูนิดนึงเพื่อจะได้ให้รู้ว่าสิ่งที่ ยูทูบเบอร์ท่านนั้นต้องการให้ทนายเนี่ยมาทำเนี่ยมันถูกต้องไหม ทนายก็ไปดูก็ได้มีการจดบันทึกนะครับสิ่งที่ป้าแตนได้พูด ก็คือสรุปว่าป้าก็ได้พูดทำนองว่าถ้าจะรักลุง ก็ต้อง รักป้าเข้าไปด้วยก็คือขอร้องนะครับขอร้องไม่ได้บังคับ จริงๆมันก็เป็นเซนส์นะครับ รักลุงก็ต้องรักป้า แต่ในเวลาเนี้ยมันเกิดสถานการณ์ว่ารักลุงไม่รักป้า นะครับมันก็เลยอยากจะให้กลุ่มที่เขาคิดว่ารักคนหนึ่งไม่รักคนหนึ่งมันไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นครอบครัวเขาเป็นสามีเขาเป็นพ่อแม่ของลูก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะรักเราก็ต้องรักทั้งสองคน นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยป้าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เขาเพียงแต่ว่าให้อภัยน้อง การที่ป้าให้อภัยน้องเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของพี่น้องอยู่แล้ว แม้ว่าน้องเขาเนี่ย จะด่าป้ามากี่ปีด่าด้วยถ้อยคำอะไรก็แล้วแต่สาดเสียเทเสียแล้วก็ จะไม่ให้ความเคารพแต่ว่านั่นมันก็เป็นเวลาที่ผ่านมาแล้ว แต่ตอนนี้น้องเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเคยด่าป้าด่าพี่สาวคนเนี้ย มันไม่ใช่ เมื่อมันไม่ใช่เขาสำนึกได้ เขาอยากจะกลับมานะครับ อยู่ข้างป้าเนี่ยป้าในฐานะเป็นพี่สาว การให้อภัยน้องเป็นธรรมชาติ นะครับแล้วก็เป็นการแสดงออกถึงเป็นคนที่มีจิตใจดีงามน้องด่ามาเป็นปีสองปีไม่เคยโกรธไม่เคยถือไม่เคยคิดจะแจ้งความ วันดีคืนดีน้องสำนึกตัวได้ มาขอคืนดี ถ้าเป็นพี่สาวที่ไม่ดีก็อาจจะ หาเรื่องด่าว่าเองเคยด่าข้าไว้เยอะข้าไม่อยากจะคืนดีกับเองเองไม่มีทางไปแล้วแต่ไม่ใช่นิสัยของป้าเนี่ยอย่างเราที่เรารู้กันอยู่เป็นคนที่รักครอบครัวรักพี่น้อง นะครับดังนั้นการที่ป้าให้อภัยน้องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีงามแสดงถึงนิสัยใจคอธาตุแท้ของป้าว่าป้าเป็นคนอย่างไร นะครับ แล้วก็กลับมาดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ประเด็นที่กลุ่มที่ไม่อยากให้อภัยเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่อยากให้อภัยเนี่ยครับ ก็อ้างว่าเหตุที่ไม่ได้อภัยไม่อยากให้อภัยเพราะว่า น้องนี่ด่าพี่ไปเยอะ น้องนี่ด่าพี่ไปเยอะเพราะฉะนั้น เขากลุ่มเขายูทูบเบอร์กลุ่มเขาและ FC กลุ่มเขา ก็ไม่ให้อภัยน้อง นะครับไม่ให้อภัยน้อง แล้วก็ไม่ต้องการให้ ป้าให้อภัยน้องไม่ต้องการให้พี่ให้อภัยน้อง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาคิดกันแบบจริงๆนะ จริงๆนะ ขอให้ท่านลองใช้วิจารณญาณ คิดให้ดี นะครับอย่าไปตกกระแสปั่นของบุคคลภายนอกเพราะท่านอย่าลืมนะครับ กลุ่มที่ไม่ให้อภัยน้องเนี่ยตอนนี้ ถูกมือที่สามเข้ามายุยงจะดึงไปเป็นพวก นะฮะแล้วถ้าเกิดดึงไปจริงๆแล้วเนี่ยใครเสียหาย เสียหายทุกคน เสีย ทุกคนเลยนะครับ ตัวท่านเองก็เสียหายกลายเป็นว่าถูกปั่น เหมือนกับไม่มีอุดมการณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใครมายุลงอย่าหน่อยก็เปลี่ยนแล้ว นะครับฉะนั้นทนายก็อยากจะเตือนสตินิดนึงนะครับจะโกรธก็ไม่ว่ากันว่าให้ท่านหนักแน่นนิดนึงนะครับกลุ่มของท่านหนักแน่นนิดคิดนิดนึง แล้วอย่าลืมนะครับว่า ท่านเนี่ยกลุ่มของท่านเนี่ยก็เคย ด่าลุงด่าป้ามาเยอะ นะครับ มีการไปขุดคลิปเก่าขึ้นมาพูดแต่อันนี้ทนายจะไม่พูดนะครับว่าการไปขุดคลิปเก่ามาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องของการทะเลาะกันมันไม่มีอะไรถูกต้องหรือไม่ถูกต้องหรอกครับมันมีแต่ว่าจะแกล้งกันสาดน้ำก็หากันขุด นะครับ แต่สิ่งที่ท่านทำไป จริงๆแล้วนะครับเมื่อท่านขอย้ายไปอยู่ฝั่งลุงป้าเนี่ย ลุงกับป้าเนี่ยก็ให้อภัย นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับกลุ่มท่าน โจมตีลุงป้าโดยตรงอย่างเงี้ยแล้วลุงป้าก็ให้อภัยท่านนะครับ ให้อภัยท่าน นะครับ แต่ น้องเขาเนี่ยโจมตีลุงป้าไม่ได้โจมตีท่านนะครับ ไม่ได้โจมตีกลุ่มท่านนะครับ แต่ทำไมกลุ่มท่านถึงไม่ให้อภัยท่านลองไปคิดดูให้ดี นะครับ คงไม่งงนะครับ เพราะกลุ่มท่านเนี่ยเคยโจมตีลุงป้าลุงป้าให้อภัยนะครับทุกวันนี้ท่านก็อยู่ในกลุ่มลุงป้า นะครับแล้วอย่าลืมนะครับลุงก็ยังไปเขียนชื่อกลุ่มของท่าน ใน อะไร ที่ไป วัดพระธาตุพนมก็แสดงว่าลุงก็ให้เกียรติ นะครับอภัยสิ่งที่ท่านเคย ทำกับลุงป้าไว้ แล้วก็ยอมรับความเป็นมิตรณเวลานี้ นะครับ แต่ น้องเขาด่าพี่ด่าลุงไม่ได้ด่าพวกท่านท่านอย่าไปเจ็บแค้นแทนลุงป้ามากเกินไปเลยนะครับ เมื่อเจ้าของเรื่องเนี่ยลุงป้าเนี่ยป้าลุงอาจจะไม่มีอะไรมากก็ได้เขาอาจจะบอกว่างั้นเฉยๆแต่ป้าเขาบอกอภัยในฐานะที่เป็นน้องแต่ต่างคนต่างอยู่ เองก็อยู่ของเองที่บ้าน ป้าก็อยู่กับลุงที่นี่ที่จำปาดงแต่ว่า ไม่โจมตีพี่ไม่โจมตีลุงก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วจะเอาทรัพย์สินสินค้าไปขายก็โอเคก็คือ เชื่อมความสัมพันธ์แต่ว่าไม่ได้เข้ามาร่วมสมาคม นะครับเขาเรียกว่า เลิกความเป็นศัตรูแต่ไม่ได้เข้ามาเป็นมิตรไม่เหมือนกลุ่มท่านนะครับกลุ่มท่านเนี่ยเคยว่าลุงกับป้าแต่วันนี้ลุงป้าเนี่ยรับท่านมาเป็นมิตรแล้วนะ ท่านลองสังเกตดูนะครับ แต่น้องเนี่ย โอเคเลิกการเป็นศัตรูแต่ก็ไม่ได้เข้ามาร่วมสมาคม ดังนั้นนี่นะครับ คิดอีกครั้งหนึ่งนะครับคิดอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะ กลุ่มของท่านที่ต่อต้าน เนี่ย ทนายกลัวนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงทนายอ่านเกมมาแล้วว่าท่านกำลังสองสามท่านเนี่ยกำลังจะตกหลุมพรางของพวกยุแย่ นะครับเขาต้องการเอาพวกท่านเป็นพวกเขาแล้วก็มาถล่ม ลุงอีก ซึ่งถ้าท่านทำอย่างนั้นเนี่ย ท่านแพ้นะ ท่านแพ้นะ แต่ท่านเรื่องนี้ท่านถอยอ่ะโอเคมันพลาดกันไปแล้วในฐานะคนกลางนะครับในฐานะทนายเป็นคนกลางทนายไม่เคยโกรธไม่เคยโกรธฝั่ง ที่เคยอยู่กับลุงเนี่ยไม่เคยโกรธแม้ทะเลาะกันไงก็อยากจะพยายามออกมาสองสามคลิปขอให้ปรับความเข้าใจกัน แล้ววันนี้ทนายก็พูดชัดเจนเลยนะครับ ถ้าท่านยอมจบนะครับอย่าไปคิดมากเลยเขาว่านู่นว่านี่เพราะมันก็เป็นการสาดน้ำเข้านะครับยูทูบเบอร์ FC ที่เขาฟังเนี่ยเขารู้ตอนนี้มันไม่มีใครอะไรหรอกมันก็ด่ากันไปด่ากันมาแล้วเขาจะเบื่อ หลายคนเนี่ยมาบอกทนายว่า ไม่อยากจะไปติดตามแล้วครับถอยแน่นอนเพราะว่าเขาไม่ต้องการ อยู่ในกลุ่มเดียวกันมาทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ยิ่งมาพูดจาก็ยิ่งก้าวร้าวเข้าไปใหญ่แล้วก็ไปขุดนู่นขุดนี่กันมาอันนั้นก็เป็นธรรมชาติของการ ทะเลาะกันซึ่งเราก็ไม่ได้ว่า ไม่มีใครผิดในไม่มีใครถูกไม่มีใครดีไม่มีใครเลวในการทะเลาะกัน นะครับมันมีแต่พวกใครพวกมัน แต่กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่ ต่อต้าน ไม่ให้ น้องของป้าเข้ามาเนี่ย ท่านกำลังตกเป็นเครื่องมือ ท่านกำลังถูกยุยง นะครับแล้วท่านกำลังจะหลงทาง แต่ท่านถอยออกไปนะครับโดยเหตุเรื่องแค่นี้นะครับ ท่านจะเป็นผู้แพ้ตลอดกาลและท่านจะเสียใจ นะครับแต่ท่านว่า ฟังสิ่งที่ทนายพูด นะครับเพราะทนายพูดเป็นกลางๆทนายไม่มี power นะครับเพียงแต่ว่ามาชี้แจงเหตุผล ลุงป้าก็อาจจะลุงเนี่ยอาจจะไม่อยากจะพูดอะไรแล้วไม่รู้จะพูดอะไรก็ได้ นะครับ ส่วนป้าก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ขอร้องนะครับ ใครประกาศยุติก่อนนะครับ คนนั้นจะเป็น ผู้ชนะโดยเฉพาะกลุ่มที่ ต่อต้าน ป้าเนี่ย ถ้าท่าน คิดให้ดีแล้วประกาศยุติการขัดแย้งนะครับ ท่านก็จะเป็นฝันใจแต่ถ้าท่านยังดื้อดึงต่อไป นะครับ ท่านก็อาจจะกลายเป็น ผู้แพ้ไปในอนาคตก็ได้ นะครับโอเคนะครับอย่ามาโกรธทนายนะครับอย่ามาโกรธทนายนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจทนายผิดทนายพยายามชี้ให้เห็น ถึง เหตุและผล นะครับแต่จะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร นะครับ แต่ขอร้องนะครับ ถ้าไม่มาด่าทนายโดยไร้เหตุผลทนายไม่ไปยุ่ง นะครับแต่ถ้าว่าทนายหวังดีแล้วมองทนายในแง่ผิด อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ นะครับไม่อยากให้ท่านเนี่ยไปเป็นเครื่องมือของ คนที่เสี้ยมยุแย่ แล้วเวลานี้ ท่านกำลังจะหลงทางจริงๆด้วย โอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุล แล้วถ้าว่างๆนะจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ